บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเสมาทานศีลสมาธานแบะกมาทานแล้ววันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันอีกแล้วก็จะต่อไปถึงอรหัตัรรคเบื้องตน้นสหราับการศึกษาเดิมใระดับแรกรเราศึกษาเพื่ออรมเป็นสมาธิ คือพื้นฐานเดิมก็มีการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดและก็เป็นพื้นฐานใหญ่สำหรับก,กรรมฐานทั้งหมดอันนี้เราสามารถทรงได้กี่นาทีที่จะทรงอยู่ได้ตามลำดับ <c oughs> นี่ต้องทบทวนต้นไดยเสมอ ด้วยการทีสององค์ห่งประสูดาบันอือพประสดาบันมีศีลบริสุทธิ์เป็นสําคัญและมีความเคารพในพระรัตนตรยัยคือพระพุทธธรรมะสงฆ์นี่เป็นองค์จุดใหญ่องค์ประสงดาบันเราทําได้แล้วหรือ,อยังอารมณ์ของเราทรงอยู่ได้แล้วหรือ,อยังนี่สำหรับประโสดาบันทายกล่าวโดยเจติยาคนหนึ่ง มีบรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เราส่งได้ไหมประการที่สองมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตานุสติก็มีหานสี่แล้วก็มีฮิลิโลฮิลิโลตปะมีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์อันนี้เราส่งได้แค่ไหน ทรงได้ครบทนหรือไม่นี่ทวนกำลังใจเราอยู่เสมออย่าทำใจให้มันลอยไม่อย่าปล่อยอารมณ์ผู้ซ่านน้อมเปด้านด้านของผู้สลจงคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะทรงความเป็นประสดาบันไว้ได้เตือนใจไปเสมอว่าเราเกิดมาพ,พุทธศาสนาแล้วก็เสียชาติเกิด เพราะว่าเราจะต้องทนทุกข์ทรมารย์จะไปนับกลับไม่ทวนถ้าทรงความเป็นระโสดาบันไม่ได้เราก็จะมีการเกิดถึงแค่มนุษย์กับเทวดาหรือผมเป็นแดงของความสุขแล้วก็จะเป็นมนุษย์โดยจํากัดชาติไม่ชาติก็เป็นอาหัตรผลที่ถ้าเราทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ต่อไปเราคล้ำใ้ความเบียรปฏิทาคามี สติทาคามีมีจริยาทั้งหมดเหมือนกับตัวโสดาบันแต่เด้ว,ว่าระง,งับความโลภได้มีด้อาการมีจาคานสติกรรมฐานเป็นอารมณ์และปฏิบัติด,ด้วยแล้วก็ระง,งับความโกรธใดยการทรงพรมิหังสี่เข้มข้นจนถึงถึงขั้นอภัยทาน เพื่อให้อภัยกับคนที่มีความผิดไม่เถืยโทษโกดเกลืองไม่ดึงเอาไว้นานๆที่เรียกว่าไม่มีพยาบาทไม่จองล้างไม่จองผลาบุคคลคนนั้นมันเท่าความหลงมันได้มากกว่าประสูตดาบันนอกจากเขาจะนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วก็เห็นโทษของการเกิดเห็นโทษของการมีกันหา้าวว่ามันเป็นปันจจัยของความทุกข์ นี่เป็น,นกายของพระสิกขาคารมีเราทำได้แล้วดีอย่างดเดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ผลิภานเรามีความจับแน่นหนาขึ้นนี่ต่อไปสำหรับพระนาคามมีเราสาบกันมาแล้วพระนาคามีตัดสังโย์ได้อีกสองตัดได้ดิขาดนั่นก็คือกรรมฉันทะเห็นโทษของกรรมอาคุณ การสเสวยกรรมคุณเป็นไปด้วยความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ซึ่งเราจะเห็นได้ไง่ายๆที่คนแต่งงานเขาไม่มีอะไรเป็นสุขอยู่คนเดียวเป็นสุขดีกว่ารองคู่คนมาต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งถ้ามีลูกมีหลานมีเหล็ขึ้นมาก็ทุกข์มากหนักขึ้นการมาคุณไม่ได้โทษไม่ได้คุณแต่บราการใด ดึงมาซึ่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลามีความไข่ไม่มีที่สิ้นสุดเราคนเดียวมีความปรารถนาวัตถุชิ้นเดียวถ้าเป็นอยู่สองครองคู่ปรารถนาวัตถุสองชิ้นและสองเท่าถ้าว่ามีลูกมีเต้าก็มีความปรารถนามากขึ้นต้องลำบากมากขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เราพิจารณาแล้วเพิ่มกายึดตานุสติกับสุปสัญ,ญาเพื่อสุปรกรรมฐานมากขึ้นจนกระทั่งเติอจิตตการมมารวมในธาึกขาด,าดโดยมาเทียบกับร่างกายว่าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายของเขาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขามันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยโชคร่วระงับความ ถ้วตัดความกำหนัดในเพศและในสีสันวัฏณะที่ไดหมดไม่มีความหลงไม่มีความปรารถนาในสีสันวัฏณะและเพศใดๆจึงกระทั่งความรู้สึกในการมารุมหายไปเหยื่อแท้สนิทแล้วก็สัญญุขอดีสองคือปฏิฆะสำหรับพระสีธาคามีมีความโกรธเบาบางความโกรธเกิดขึ้นให้อาภายัยนี่แสดงว่าความโกรธเบามาก สำหรับพระอนาคามีไม่โกรธเลยตัดอารมณ์ปฏิฆะคือการกระทบใจหายไปมีแต่ความเมตตาปราณีก็สู่ใจมีสำหรับพระสิทธาคามีเกิดในคนอีกครั้งเดียวก็ปรปฏิพันธ์สำหรับพระอนาคามีตายจากคนไปเป็นเทวดาดอวยคงปฏิพันธ์บนนั้น มีความรู้เดิมเราเรียนศึกษากมาได้ทึงเขียงนี้เราทําได้แค่ไหนวัดกําลังใจไว้ให้เป็นปกติตอนนี้สาหรับพระอรหันความจริงถ้าเป็นพระอนาคามีและเป็นพระลรหันไม่ยากเพราะกิเลสหยาบทั้งหมดเราทําลายลงไปได้ก็ได้แล้วจากพระอนาคามี สำหรับพระรหันเราก็หนึ่งเราไม่เมาในรูปอรฌานสองเราไม่เมาในอรูปอรฌานนี่ก็หมายความว่าเรามีความเราก็พอใจในรูปอรฌานและอรูปฌานเหมือนกันต้องทรงไม่เป็นปกติแต่จิตใจของเราไม่ยับยั้งอยู่เพียงนี้ว่ารูปอรูปฌานดีแต่ว่ารูปอรูปฌานดีดีเกินไปกว่าที่เราไม่ต้องการอย่างอื่น มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นกำลังใหญ่สำหรับจิตที่จะกดกิเลสให้จมลงไปแต่มันยังฆ่าไม่ตายทำใจให้มั่นคงมีอารมณ์หนักอารมณ์ตอนนี้ยังหนักอยู่มีความมั่นคงจับจิตแน่นเราจะสังเกตได้ท่านที่ทรงอยู่ในแค่นี้และต่ำกว่านี้จะพูดน้อย เป็นไหวน้อยและมัตะวังตัวมากตอนนี้ถ้าเราเห็นว่ารูปฌปานและรูปฌปานเป็นของดีก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายังไม่ถึงที่สุดที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็มีความไม่ประมาทก้าวต่อไปตอนนี้ความจริงระวังให้ดีนะเราอาจจะเรือเราเป็นอาหารหันต์ไปสักก็ได้เพราะอารมณ์อารมณ์ของเรามันอยากอยู่แล้วในเมื่อเราทําลายความอยากของจิตได้เราจิตมันเบา มีความปลอดโปร่งมีความเป็นสุขพาะอารมณ์แห่งการรักในเพศร,รักสีสันมันนะไม่มีอารมณ์แห่งความโกรธไม่มีเราไม่มีความประมาทในชีวิตเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์กฐฐ็ยังนี่เราก็พิจารณาต่อไปว่าการไม่เมาในรูปฌานและรูปฌานเนี่ยมัน,นของไม่ยากเป็นเพียงใช้กําลังกิตก้าวลไปหน่อยเดียวก็ใช้ได้ ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตอนนี้ยังดีไม่พอตอนนี้สำหรับการก้าวต่อไปนี่เป็นของหนักนั่นก็คือการตัดมานะความถือตัวถือตนก็นาคามีนี่ยังมีมานะการถือตัวถือตนนี่การก <c oughs> ารที่เขาเข้าไปตัดมานะก <c oughs> ็ตัดกันตรงไหนความจริงกิเลสทั้งหมดตัดตัวเดียวที่สกายะทิถิ ท้าไ่ราเห็นว่าแต่ภาพแรงกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่อย่างเดียวเราก็หมดความรู้สึกที่ถือตัวถือตนเราถือตัวถือต,วตวนว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้างเราเลี้ยกวกาเขาบ้างเอาอะไรไมันเป็นเครื่องวัดเอาฐานะเอาศักดิ์ศรีเอาวิชาความรู้เอาสภาพ สภาวะดีคงอยู่เือเครื่องเยียวยามก็อย่างนั้นหรือมันก็ผิดทางนั้นอะไรมันจะดีขั้นห้าของเรากับขั้นห้าของเขานะ่ะดูที่อะไรมันจะดีกว่ากันเขามีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองแล้วมันเหมือนกันไหมอาการสามดิบสองของเขากับอาการสามดิบสองของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางเหมือนกันมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันนี่เป็นจุดแรกที่เราจะพิงมองเห็นแล้วเราก็ลงไปนั่งวัดดูว่าไอเราดีกว่าเขาชั่วขอมันตรงไหนเอางเงินเอาทองที่มีมากกว่ากันมาเป็นเครื่องวัดเช่นกันเลได้เงินทองมันห้ามความแก่ห้ามความป่วยห้ามความตายห้ามความทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ได้ไปนะว่าเราจะมีทรัพย์สินสัตว์ไรก็ตามทีเราก็ต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมีทุกข์เหมือนชาวบ้านน่าอะไรมาดีกับเขาละตอนนี้หากว่าเราจะมียศธรรมบรรดาศักยศธรรมบรรดาศักดิ์มันช่วยเราดีอะไรขึ้นมาบ้างช่วยมาให้เราแก่ได้ไหมช่วยมาให้เราป่วยได้ไหมช่วยมาให้เราตายได้ไหม ช่วยไม่ให้เรากระทบกระทั่งกับกฎคุณธรรมดาคือโลกธรรมได้หรือเปล่าไม่มีไม่ได้อีกมันห้ามไม่ได้นี่เอาตระกูลมาเป็นเครื่องวัดเราเกิดเป็นชาวตระกูลเขามาหาเศรษฐีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็หาบนดีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็สัตว์บ้างเกิดเป็นตระกูลพวกคนน่างผู้ใหญ่บ้างแล้วก็ต้นตระกูลพวกเรานะ่ะดีกว่าชาวบ้านอย่างนั้นดิ ต้นตะกู่นเขาจะบานเขาตายเป็นแถวแถวต้นตะกูลเเขาตายหรือเปล่าต้นตะกูลเขาจะบานของเขามีความป่วยไข้ไม่สบายต้นตะกุลเรามีความป่วยบ้างไหมต้นตะกุลเขาเขาแก่ขาเราต้นต้นตะกูลเเขาแก่เป็นไหมมันก็เหมือนกันอีกในเมื่อสภาวะเหมือนเหมือนกันแล้วก็มองไปดูวิธี ว่าจิตที่เกาะคันหา้าเกียกาะจิตที่ถือมันมีมานะทิฏฐิเป็นสําคัญถือว่าเราดีกว่าเขา,เ,ขาเราเสมอเขาเราเรวกว่าเขานมันเป็นจิตดีและจิตสามเราก็จะเห็นว่าการมานะตัวนี้สร้างอารมณ์จิตให้เป็นทุกข์ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราก็มีเพื่อนน้อยแล้ว เพราะอะไรก็คนที่เราเห็นว่าเขาเลวกว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราเนี่ยเขาเลวกว่าเราต่ำต้อยกว่าเราเราก็พบเขาไม่ได้ในเมื่อมีคนประเภทนั้นเข้ามาใจเราเกิดความไม่สมบายในการไม่สมบายอย่างนี้เพราะเราเยิตเขาจิตมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์เป็นอันว่าคนเราหาเพื่อนยาก เมื่อมีเพื่อนน้อยความทุกข์มันก็มากความชื่นอกชื่นใจมันก็ไม่มีนี่เมื่อเวลาเข้าไปสัมผัสกับเพื่อนตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าเราเสมอเขาเราเท่ากับเขาคันเท่ากันตรงไหนไอ้คนเท่ากันจริงๆนะี่มันจะต้องเกิดมาเสมอกันแก่ด้วยกันพร้อมๆกันป่วยพร้อมๆกันหิวพร้อมๆกัน ตายพร้อมๆกันในความรู้สึกต่างๆมันต้องมีความสม่ำเสมอกันหมดเขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกข์แต่การอย่างนี้มันมีสําหรับเรากับเขาสม่ำเสมอกันไหมไม่มีต่างคนต่างมีความรู้สึกต่างคนต่างปรากฏทางกายเสื่อมโทรมไม่สม่ำเสมอกันเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่เด้ว,ว่าเรากับเขามีสภาวะต่างกันเราหิวเขายังไม่หิวเราป่วยเขายังไม่ป่วยเรามีความทุกข์เขายังมีความสุขนี่มันไม่เสมอกันแล้วเราก็จะไปตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าเราเสมอกับเขาได้ยังไงไอ้ตัวการคิดว่าเราเสมอกับเขาก็มันเป็นการทะเยอทะยาน การคิดว่าเราดีกว่าเขาเป็นการขค่มขู่เจอีอยนคิดเราโนองตนเมื่อตนเป็นใหญ่ถ้าเราคิดว่าเราเสมอเขาไม่ก็เสียอีกเพราะบางคนเขามีเจตเยริยาเรวเราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเราก็ต้องพยายามเร็วตามเขาไอ้ความเลวมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขตอนนี้ถ้าหากว่าเขาดีกว่าเรา แต่เราดีไม่เท่าเขาเราคิดว่าเราดีเท่าเขาก็เกิดความประมาทความประมาทอะไรมีการทะเยอทะยานคิดว่าเราดีก็เป็นการทําลายความดีที่เราจะมีแสวงหาต่อไปเป็นอันว่าการที่คิดว่าเราเสมอเขามันก็เป็นส่วนหนึ่งความเร็วตอนนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเราเร็วกว่าเขา ตอนนี้ก็เป็นการทำลายความดีของตนเองจิตใจมันก็หาความสุขไม่ได้หมดเป็นอนันว่าการถือตัวถือตวนว่าเราเสมอเขาก็ดีเราดีกว่าเขาก็ดีเราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ทีนี้เราจะวางใจยังไงที่จะสบายอายการที่เราจะสวางใจในตอนนี้ก็วางใจทถือว่า ชราวิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรดัมวิทุกขังความตายเป็นทุกข์สโสกปริทีวะทุกขโทมัสุุภายากความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากการเกิดในการเกิดที่มันมาจากไหนมาจากกิเลสตัณหาปาททานและกุศลกรรมเป็นอนุวัวางใจเป็นกลาง ใครจะดีใครจะชั่วยังไงก็ช่างเราทําใจไว้เสมอเห็นคนใดเขาดีก็ยินดีกับเขาเห็นคนใดเขามีความสม่ำเสมอก็เราโดยทําเราก็พอใจเห็นใครเขาเลวกว่าเราเราก็แสดงธรรมะสังเวชว่าเขาไม่น่าจะประหมาดในชีวิตควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุงใจให้มีความดี เป็นอันว่าเราจะไม่เหยียดหยามใครเราจะไม่ตีเสมอใครเราจะไม่ข่มขู่ใครรักษากำลังใจของเราให้เป็นสุขถาอารมณ์อย่างนี้ไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาวางเฉยเขาเรียกกันว่าพยากรไอ,อ้คำอุเบกขาวางเฉยตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์มันเฉยเป็นธรรมดาใครเขาจะไงก็ช่างปรับปรุงใจเท่าไรมีความสุขเห็นคนดีเข้ามาเห็นคนเสมอเรามาเห็นคนเลวเข้ามาเราก็มีจิตใจเชื่นบานตลอดเวลาไม่เยยดไม่ย้มไม่ข่มขู่ไม่ตีเสมอทำใจสบายเป็นกลาง เราทำใจอย่างนี้ตัวมานะทิฏฐิมันก็ไม่มีมานะทิฏฐินี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ระวังให้ดี <c oughs> มันจะดึงเราให้จมลงไปในอบายภูมิได้แต่หาว่าเป็นพระนาคามีแล้วไอ้ตัวมานะทิฏฐิเ่ยมันนิดเดียวยังมีความรู้สึกว่าแม้นี่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ว,ว่าจิตยังประกอบไปวยความไม่ตาปราณีมาก การทนงตนเมื่คนที่มีกิเลสหนาไม่มีนี่เป็นอนุว่าการทรงพระนาคามีมีมานะอยู่นิดหนึ่งไม่ใช่ยากอย่างที่พูดมามื่อกีนี้บางทีเมื่อที่พูดมาแล้วเมืเ่อสักครู่นี้ก็หมายความว่าเป็นมานะของคนที่มีกิเลสหนาวิปุตชนสําหรับพระอนาคามีมีคพามีหัรสี่คบท้นแล้ว เวลานี้เราก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอารหัตมรรมแต่ใน,นตัวมานะถือตัวถือตนมันมีอยู่นิดเดียวยังมีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นกษัตริย์มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้นางผู้ใหญ่มีความรู้สึกก็อยู่ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะจนอยู่ในเพศอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีนิดๆิในหน่อยเป็นแค่เปนอนุสัยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดโทษไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดทุกขนะ์หนักแต่ว่ามันก็เป็นอารมณ์ทวงยังไม่สามารถให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานในชาตินี้ได้ฉะนั้นจึงวางอารมณ์เสียใครเขาขจะยังไงก็แางเขาจะดีเขาจะชั่วเขาจ,จะเลนเขาจะเลวเขาจะยังไงก็ตามเถอะไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่าเป็นคนที่เราควรจกการปราณีเห็นหน้าใสแล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์ที่ควรจกการปราณีพยายามไม่ถือวตอนคนละวสก็ตามทือว่ามีธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเสมอกันมีอาการสามสิบสองเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเมืองต้นมีความเปลี่ยนแปลงตรงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันสร้างอารมณ์ให้เป็นสังาขารเปิยคายานในวิปายายาัสสนาญาณอย่างนี้การระงับการถือตัวถือตนย่อมเป็นของไม่ยากอย่ามองคนได้ฐานะอย่ามองคนได้ศักดิ์ศรีอย่ามองคนได้ความรู้ความสามารถมองคนเป็นที่เพียงว่า สภาพของเขาเป็นวัตถุเหมือนสภาพของเราจิตใจของเราพร้อมในการเมตตาปราณีไม่ถือตนเขายะมาในฐานะเชินใดก็ช่างทีว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดสา้างกำหนดอารมณ์อย่างนี้เราก็สามารถจะกำจัดตัวมานะความถือตัวถ,ถือตนอนั้นได้ยา,านี้เรียกว่าอาหัตมัตตอนนี้อาหัตมัตนิ่มันยังไม่หมด อุทจจะตัวสําคัญคำว่าอุทจจะแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านยังมีความต้องการนอกเหนือไปจากพะนธพ์นัน่นก็คือหมายความว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุขอารมณ์เป็นสุขในบางครั้งมันเกิดความพอใจคิดว่าดีเราจะทําไปทําไมเนาะดิ้นรนไปทําไม ในเมื่อเราเป็นพระอนาคามีแล้วตายเป็นเทวดาแล้วพรมเราก็มีพานบนนั้นบางครั้งมีอารมณ์ประมาทอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ประมาทในได้ของอกุศลประมาทในการย้ำยับยังยบย้งจิตของตนว่าทําไปก่เหนื่อยหน่ยายเปล่าๆใจเราก็สบายแล้วเราตายเป็นพรมก็เป็นเทวดาเราก็ป็ินิพพานเรายับยั้งความดีไว้แค่นี้ดีกันไหม บางครั้งมันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาถ้าเขาจะกล่าวว่าเป็นโทษนี่มันก็ไม่เป็นไอ้โทษไอ้ทันเนี่ยมันไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นการกักตัวเองไว้ในชั่วขณะหนึ่งตอนนี้ท่านยังไงเราก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะรักษาอารมณ์อุปสมานุสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์ว่าแกนิดหนึ่งเราจะไม่พึงให้มีในชีวิตของเรา เราต้องการพระนิพพานในชาตินี้โดยสรุปตัวท้ายเสียทันทีคือตัดอวิชชาความโง่มานั่งค่กลนว่ามนุษย์โลกกนดีเทวโลกกนดีพรมโลกคนด,กกดีเป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ความทุกข์มันมีก็เราได้ทุกขณะจิต เราเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความร้อนความหนาวความหิวความกะหายความปวดความเมื่อยปวยไข้มีความไม่สบายมีความตายเป็นสุดมีการกระทบกระทั่งการลงขอนชาวโลกไม่เลี่ยื่องโลกมนุษย์ไม่ดีเทวโลกกับพรหมโลกไปพักความดีอยู่โวคลาวไม่มีความหมายใจของเราตั้งกอนอย่างเดียวคือผลิติัพฑ์มีพรินิัพา์เป็นอารมณ์ ถ้าจิตถึงตอนนี้ระบรนดาท่านพุทธบริษัทจิตจะเบามากมันก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจิตมันสมสมบายกําลังทานที่เราเคยมั่นคงกตร้งมนิ่งมีความหนักมันจะสลายตัวไปแต่ว่าจิตใจเขาเรามีความสุขจะกระทบกระทั่งอาการอย่างใดก็ตามทีไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลําบากไม่มีอะไรที่จะมีความหนัก ไม่มีอะไรที่จะทําจิตใจของเราให้เราร้อนแล้ยินเสียงคนด่าก็สบายใจคิดว่าเขาไม่น่าจะทําความชั่วเป็นปจัจจัยของความทุกข์แด้ยินห็งใครเขาสรรเสริญเราก็ไม่มีความสุขใดๆไม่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 ใส่กลอนรู้สึกว่าความสรนเสริญไม่มีความหมายเราดีขึ้นมาได้ไม่จะอาศัยการสรนเสริญหรือว่าถ้าเราไม่ดีก็ไม่จะอาศัยการแช่งด,างดา่าเขาบุคคลใด เหตุความดีจะมีขึ้นมาได้แล้วไม่มีดีไม่มาความไม่ดีจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเราปฏิบัติเท่านั้นถ้าจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริสัททรงได้อย่างนี้เรียกว่าอารหัตผลอรามรดาท่านพุทธาศาสนิกชนต่อที่นี่ไปการเวลาก็สมควรแล้วขอทุกท่านตั้งใจให้ตรงลำวงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามทาาทาัทยญาใสยิ่งกว่าจะดีมัญญาณบอกหมดเวลา